การสะสมพระสมเด็จหลายคนไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องสะสม อย่างองค์นี้นะฮะเมื่อสามปีก่อนเนี่ยประเมินราคาที่ สามสิบ ล้านมาปีนี้นะครับก็ประเมินราคาที่ เก้าสิบ ล้านนะครับทุกคน
Wow.
พระสมเด็จองค์ที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะองค์แท้แลง่ายมีคุณค่าสักวันนะครับก็จะมีคนที่มีบุญบารมีและพร้อมทุกสิ่งอย่างจะเข้ามาครอบครองสิ่งที่มีคุณค่าและเหมาะสมกับตัวเขาอย่างแน่นอนนะครับใช่ว่าทุกคนที่มีเงินจะเป็นเจ้าของหรือครอบครองบูชาพระสมเด็จวัดระฆังที่แท้และสวยงามได้ทุกคนคลิปนี้มีประโยชน์แชร์ไปบอกเพื่อนของท่านให้มาศึกษาด้วยกันนะครับอัปเดตพระเครื่องเมืองไทยติดตามช่องผมไว้นะครับสวัสดีครับ